ในปีพุทธศักราช 2528 วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีได้จัดงานเสาห้าขึ้น ซึ่งในงานนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านมิได้ประกาศเป่ายันเกราะเพชรอย่างเป็นทางการ แต่องค์ท่านก็จะเมตตาสงเคราะห์ทำพิธีพุทธาภิเษก และเป่ายันเกราะเพชรแบบที่ไม่เป็นทางการให้แก่พระและประชาชนทั้งหลายที่มาร่วมในงาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกกับลูกศิษย์ลูกหาว่า ในงานนี้พระองค์ที่10จะเสด็จมาสงเคราะห์ ให้ลูกศิษย์ลูกหาสังเกตกันให้ดี ท่านจะมาในรูปแบบของพระธรรมดาธรรมดา แต่จะมีจุดที่สังเกตได้อยู่ คือท่านจะมาในลักษณะหลวงตาลา รูปร่างสูงใหญ่ ผมขาวปลาย และมาในลักษณะหลวงตาบุตร รูปร่างผอมเกร็ง ผิวดำคล้ำ ลูกศิษย์ลูกหาได้ยินหลวงพ่อบอกอย่างนั้นก็พากันตื่นเต้นดีอกดีใจ ที่จะได้มีวาสนาพบเจอกับพระผู้ประเสริฐที่สุดในโลก พระองค์ที่10ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำพูดถึงนี้ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนั่นเอง พอใกล้จะถึงวันงานคือก่อนจะถึงวันงานประมาณ2 วัน ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะมาช่วยงานกัน เช่นมาทำความสะอาดจัดสถานที่ต่างๆ หลวงพ่อเล็กแห่งวัดท่าขนุนก็เป็นพระอีกรูปหนึ่งที่มาช่วยงานหลวงพ่อเป็นประจำ สมัยนั้นหลวงพ่อเล็กยังเป็นฆราวาสอยู่ยังไม่ได้บวชเป็นพระ หลวงพ่อเล็กท่านตั้งใจอยากจะพบเจอกับพระองค์ที่10ให้ได้ จะไม่ยอมให้พลาดโอกาสอันดีนี้เด็ดขาด ตอนเย็นๆหลังจากพักงานเสร็จแล้วท่านและเพื่อนๆ ก็จะพากันเดินตระเวนหาส่องดูพระอาคันตุกะต่างๆที่เดินทางมาร่วมงานก่อนล่วงหน้า ซึ่งมีอยู่จำนวนหลายรูปทีเดียว หาดูว่าจะมีพระองค์ไหนบ้างที่มีลักษณะดังที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกไว้ สมัยนั้นวัดท่าซุงยังไม่มีตึกรับแขกและตึกที่พักสงฆ์ พระที่มาร่วมงานกันส่วนมากจะพากันไปพักปักกลดอยู่ในป่าช้า และป่าไผ่อันเป็นบริเวณเขตวัด หลวงพ่อเล็กและพรรคพวกก็พากันเดินเลาะหาตรวจตราดู เพื่อจะโชคดีพบเจอพระพุทธเจ้าในร่างของพระธรรมดาธรรมดาว่านั้นเถอะ ช่วงนั้น จะมีศาลาไม้สักหลังเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง จะอยู่เยื้องๆไปทางหน้าโบสถ์เก่าทางด้านหลังที่สอง ต้องใช้คำว่าหลังแรกเพราะว่าหมดสภาพแล้ว แล้วหลังที่สองนี้ก็ทรุดโทรมหน่อยหนึ่ง มันตั้งเยื้องๆกันอยู่ ถ้าหันหน้าลงแม่น้ำจะอยู่ซ้ายมือ มีพระอาคันตุกะไปปักกลดพักอยู่บนศาลาหลังนั้นหลายองค์ หลวงพ่อเล็กจึงถือโอกาสเดินขึ้นไปสนทนากับพระอาคันตุกะเหล่านั้น ก็รู้สึกชอบใจและประทับใจ เพราะพระบางองค์ท่านคุยดีมาก แต่ก็ยังไม่ใช่พระที่มีลักษณะตามที่หลวงพ่อฤาษีพูดบอกไว้ ก็เลยต้องเลาะหาต่อไป ในขณะที่เดินลงมาจากศาลาไม้สักนั้น พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นพระองค์หนึ่ง นั่งอยู่ตรงหน้าโบสถ์เก่า นั่งตัวตรงๆลักษณะห้อยเท้าลง มีลูกศิษย์นั่งอยู่ด้วย3 คน ท่านรู้สึกแปลกใจมากว่าตัวท่านไม่ใช่เป็นคนสายตาสั้น แต่ระยะที่ไม่ไกลกันแค่ประมาณ10 กว่าเมตรนี้ทำไมท่านจึงมองไม่เห็นว่ามีพระนั่งอยู่ตรงหน้าโบสถ์ กลับเดินเลยไปเฉยเลย แต่เวลาที่ท่านเดินเลยไปนั้น มันเหมือนมีกำลังอะไรบางอย่างมาฉุดให้เท้าเลี้ยวกลับเอง พอเลี้ยวกลับมาจึงเห็นพระท่านนั่งตัวตรงอยู่ ถึงกับอุทานว่าอ้าวแล้วเมื่อครู่เราเดินผ่านไปได้อย่างไรไม่เห็นเลย แต่พระที่เห็นนี้เป็นพระที่ยังหนุ่มอยู่ จึงเข้าไปกราบท่านแบบเสียไม่ได้ คิดว่าคงจะไม่มีอะไรหรอกมั้งแค่พระหนุ่มเฉยๆ พระองค์นั้นเอ่ยถามหลวงพ่อเล็กและพรรคพวกที่มาว่า เธอมาจากไหนหรือ คำถามนี้เล่นเอาพรรคพวกที่ไปด้วยกันถึงกับสะดุ้งมองหน้ากันเลิ่กลั่ก หลวงพ่อเล็กซึ่งยังเป็นฆราวาสอยู่นั้นก็ตอบแบบแข็งๆว่า หลวงพี่จะเอาอย่างไรล่ะครับ ถ้าจากบ้านก็มาจากพระโขนง ถ้าจากวัดผมก็มาจากฝั่งตรงกันข้ามโน่น พระองค์นั้นก็กล่าวว่า เธอนี่รวนฉันก่อนนะ เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก ขอถามอีกทีนะ นี่เธอจะไปไหน พรรคพวกของหลวงพ่อเล็กที่อยู่ด้านหลังได้ยินดังนั้นเริ่มเหงื่อแตกเลย คำถามนี้มันคุ้นๆ เพราะคำถามที่ว่าเธอมาจากไหน เธอจะไปไหนนี้ ถ้าใครเคยอ่านในธรรมบท จะรู้แบบชัดๆเลยว่าเป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสถามเปสการีธิดา แต่หลวงพ่อเล็กท่านก็ไม่เฉลียวใจ นึกไม่ถึงก็เลยตอบพระองค์นั้นไปว่าผมมาหาพระดีครับ ท่านถามว่าแล้วเจอไหมล่ะ บอกท่านว่าไม่คิดว่าจะเจอหรอกครับ คือความคิดความรู้สึกของหลวงพ่อเล็กในตอนนั้นคิดว่าคงไม่เจอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะ ความหมายว่างั้น ทันทีที่หลวงพ่อเล็กนั่งลงท่านก็ใช้เจโตปริยญาณส่องดูพระองค์นั้นอยู่ แต่ดูแล้วมืดสนิทเลย มองอะไรไม่เห็นเลย ในเมื่อมองไปแล้วมันมืดไม่เห็นอะไรแบบนั้น หลวงพ่อเล็กท่านก็เลยเหมาเอาว่าพระองค์นี้ไม่ใช่พระดี พระดีต้องมีแสงสว่าง พระองค์นั้นท่านก็ชวนคุยด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง ท่านพูดเรียบๆเป็นธรรมชาติมาก แต่ในประโยคที่คุยกันนั้นก็มีคำพูดที่ทำให้สะดุดอยู่หลายคำ อย่างเช่นคำว่าฉันมาหาฤาษีเขาประจำ แต่เธอไม่ได้เห็นหรอก หรือคำว่าฉันเป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้ก็ยังทำหน้าที่ของพระโพธิสัตว์อยู่ พอหลังๆท่านคุยเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ หลวงพ่อเล็กก็ย้ำเกี่ยวกับพระปฏิบัติ พระองค์นั้นเลยถามว่าแล้วทำไมเธอไม่บวชล่ะ ก็เลยบอกกับท่านว่าถ้าพระปฏิบัติไม่ดีโทษมันเยอะมาก อาจจะต้องถึงขนาดได้ลงนรก ท่านเลยถามขึ้นประโยคหนึ่งว่าเอาอย่างนี้นะ ถ้าอาตมาลงนรกนี่ ถ้าโยมช่วยได้โยมจะช่วยไหม หลวงพ่อเล็กเลยบอกกับท่านว่า ถ้าความสามารถผมถึงผมช่วยได้ผมก็จะช่วยครับ แต่ถ้าผมลงนรกล่ะ หลวงพี่จะช่วยผมไหม ท่านเลยตอบว่า เอ๊ะ โดยปกติอาตมามีหน้าที่แค่สอนเขาเท่านั้น มิได้มีหน้าที่ที่ช่วยใครนะ ตรงนี้ฟังแล้วสะดุดหูชัดมากเลย เพราะคำนี้มันตรงกับบาลีที่ว่าอัคขาตาโรตถาคตา ตถาคตมีหน้าที่เป็นผู้บอกเท่านั้น มิได้มีหน้าที่ไปเคี่ยวเข็นให้ใครทำ มิได้มีหน้าที่ช่วยใคร ถึงจะมีคำพูดสะดุดหูอยู่หลายคำ แต่หลวงพ่อเล็กเป็นประเภทที่ไม่เชื่อ ก็ยังคงไม่เชื่ออยู่วันยังค่ำนั่นแหละ เพราะจะเชื่อได้อย่างไร ว่าพระพุทธเจ้าซึ่งปรินิพพานไปแล้ว จะมาปรากฏกายให้เห็นจะจะกันแบบนี้ แถมยังนั่งคุยธรรมะแบบหน้าตาเฉยยังกับพระธรรมดาทั่วไป ก่อนจากกันหลวงพ่อเล็กถามพระองค์นั้นว่าหลวงพี่พักอยู่แถวไหน ที่ถามนี่ไม่ได้จะมารบกวนหรอกนะ แต่เพราะผมมีหน้าที่จัดหาอาหารถวายพระ เลยถามไว้ ถ้าหลวงพี่อยู่แถวนี้ผมจะได้นำอาหารมาถวายด้วย พระองค์นั้นท่านตอบว่าพักอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมีคนมาเลี้ยงเองแหละ ทุกคนที่ไปกับหลวงพ่อเล็กสงสัยในพระองค์นั้นกันหมด แต่ไม่มีใครพูดพากันเก็บเงียบไว้ มีแต่หลวงพ่อเล็กคนเดียวที่ไม่สงสัยเลย พอถึงเวลาประเคนอาหารให้พระฉัน ปรากฏว่าพระองค์นั้นไม่ได้มาร่วมฉันด้วย หลวงพ่อเล็กเลยไปติดต่อขอเอาก๋วยเตี๋ยวกับแม่ครัวใส่ถาดยกไป เพื่อจะเอาไปถวายให้ท่าน แต่เดินขึ้นไปบนศาลาหลังเก่าที่ท่านพักอยู่ หาจนทั่วแล้วแต่ก็ไม่เจอท่านเลย ไม่รู้ว่าท่านหายไปไหน พอเดินกลับลงมาข้างล่าง ก็เห็นท่านเดินจงกรมอยู่ เดินอยู่ตรงที่หลวงพ่อเล็กเดินผ่านไปนั่นแหละ แต่ไม่เห็นท่าน ท่านเดินจงกรมอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว เดินจนผืนดินตรงนั้นเป็นร่องรอยอยู่ ตอนเดินผ่านไปไม่ยักเห็นท่าน สรุปว่าพระองค์นั้นท่านทำให้หลวงพ่อเล็กสะดุดใจอยู่หลายครั้ง แต่หลวงพ่อเล็กก็กลับไม่นึกถึง และไม่สงสัยเลย พอเห็นท่านก็เรียนท่านว่าหลวงพี่ครับ ผมเอาอาหารมาถวายให้ครับ ผมวางไว้บนอาสน์สงฆ์นี่นะ ถ้าหลวงพี่ต้องการจะฉันเมื่อไหร่ ก็หาคนมาประเคนเอานะครับ ท่านบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคนประเคนก็มา เสร็จแล้วหลวงพ่อเล็กก็รีบไปช่วยงานหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ศาลา2 ไร่ทันที ไปช่วยหลวงพ่อแจกหนังสือธรรมะ ขณะนั้นมีคนมาบอกหลวงพ่อเล็กว่าเล็กๆ ตอนนี้มีคนเขาเจอพระองค์ที่10แล้วนะ ถามว่าเจอที่ไหนล่ะครับ ตอบว่าเจอทางฝั่งวัดเก่านู่นนะ พอบอกลักษณะให้ฟังหลวงพ่อเล็กก็บอกว่าโอ้ย ผมว่าไม่ใช่ล่ะครับ องค์ที่ว่านี้ผมนั่งคุยกับท่านจนมืดค่ำมาแล้ว แต่ผู้ที่บอกก็ยืนยันว่าใช่ใช่แน่นอน เพราะทุกคนที่ไปทดสอบทดลองดู ต่างก็เจอดีหงายท้องไปตามๆกันเลย โดยเฉพาะหลวงตาวัชรชัย หลวงตาวัชรชัยนี่มองเห็นท่านเดินจงกรมเท้าท่านลอยเหนือพื้น สูงตั้งเป็นศอกเลยนะ หลวงพ่อเล็กก็เลยชวนเพื่อนฝูงไปหาพระองค์นั้นอีกครั้ง โดยให้คนอื่นช่วยแจกหนังสือแทน พอไปถึงปรากฏว่าพระองค์นั้นท่านไปนั่งอยู่บนหอกลองเล็กๆ ที่อยู่ข้างหอฉันใหม่ เห็นคนมาต่อแถวยาวเหยียดเลย มีแต่คนไปทำบุญกับท่าน คนนั้นก็มากราบ คนนี้ก็มากราบ ท่านก็ให้พรอยู่ พอเข้าไปใกล้ๆท่าน ท่านก็กล่าวว่ามาแล้วเหรอ ตอนนี้ไม่เล่นด้วยแล้วนะ หลวงพ่อเล็กก็เลยกำหนดดูใจของท่านอีกครั้ง ปรากฏว่าเห็นเป็นแสงเหมือนกับกรวยพุ่งมาที่ตัวท่าน หลวงพ่อเล็กก็สงสัยว่าเอ๊ะ เมื่อวานไม่เห็นมีแสง วันนี้ทำไมมีแสงได้อย่างไรวะ ท่านพูดออกมาว่าโยมเอ้ย จะทำบุญก็ทำนะ แต่พวกที่คิดว่าตาดีอย่าไปดูเลย เมื่อคืนนี้แว่นแตกกันมาแล้วใช่ไหม หลวงพ่อเล็กก็นึกในใจว่าเอ๊ะ นี่ว่าเรานี่ว่า ขณะนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปกราบนมัสการท่านพอดี หลวงพ่อเล็กเลยอาสาเป็นตากล้องถ่ายรูปให้เอง ท่านนึกอธิษฐานในใจว่าขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ พระองค์นั้นท่านก็หันมามองแล้วพูดขึ้นว่าพูดดังๆ คนอื่นจะได้ยินบ้าง ก็เลยต้องพูดดังๆว่าขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ท่านว่าเออถ่ายไปเถอะ พอถ่ายเสร็จก็ถอยออกมานั่งมอง มองแล้วมองอีกคิดในใจว่าเป็นไปได้อย่างไรวะ พระองค์ที่10หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน คนตายแล้ว 2,000 กว่าปี มาเป็นเนื้อเนื้ออยู่ต่อหน้าต่อตาเรา แล้วมานั่งคุยกับเรานี่นะหรือ พระองค์นั้นท่านหันมามองแล้วก็พูดว่าถ้าไม่แน่ใจก็มาจับดูสิ ท่านนั่งรับแขกไปเรื่อยๆ คนก็หลั่งไหลมาทำบุญไม่ขาดสาย ปัจจัยที่เขาถวายก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ หลวงพ่อเล็กเห็นดังนั้นก็คิดว่าปกติพระดีเวลาเขาถวายปัจจัยณที่ตรงไหน ท่านก็จะไม่เอา ท่านก็จะเอารวบรวมไว้ณที่ตรงนั้น แล้วเอามาถวายหลวงพ่อฤาษีลิงดำหมด ถ้าพระองค์นี้เอาปัจจัยใส่ย่ามแล้วน่าดูจะอัดให้เข็ด แค่คิดในใจ ท่านก็พูดขึ้นว่า ไม่มีทางได้กินหรอก คือหลวงพ่อเล็กท่านจะคิดอะไรไปพระองค์นั้นท่านจะพูดได้ตรงกับที่คิดไว้หมดเลย นั่งมองดูท่านไปเรื่อยๆจนถึงเวลา 11 โมง พระองค์นั้นท่านก็พูดกับหลวงพ่อเล็กว่าไปกั้นโยมไว้ให้ที อาตมาจะพักฉันเพลก่อน ท่านบอกว่าไหนล่ะก๋วยเตี๋ยวของเธอ เมื่อท่านลุกไปฉันเพลเสร็จแล้ว ท่านก็จะเดินไปนั่งอีกที่ตรงหนึ่ง ซึ่งมีพื้นที่กว้างสามารถรับแขกได้เยอะกว่าเดิม ตอนนั้นมีโยมหลายท่านพากันเอาผ้ามาปูให้ท่านเหยียบ คนนั้นก็ปูผ้าเช็ดหน้า คนนี้ก็ปูผ้าที่หามา คนที่หาผ้าไม่ได้ก็ถอดเสื้อปูให้ท่านเหยียบแทน หลวงพ่อเล็กเห็นดังนั้นก็คว้าเอาผ้าขนหนูมาปูให้ท่านเหยียบบ้าง ตอนที่ปูผ้าขนหนูลงและกราบรอให้ท่านเหยียบนั้น ก็ได้มองเห็นชัดๆว่าผ้าขนหนูยาวประมาณนี้และกว้างประมาณนี้ แต่ปรากฏว่าขณะเหยียบเท้าของท่านกลับเหยียบได้พอดีกับผ้าขนหนูเลย ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเท้าเล็กๆของคนธรรมดาจะใหญ่ขนาดนั้น คือดูอย่างไรเท้าท่านก็ปกติ แต่พอตอนเหยียบผ้านี่กลับมองเห็นว่าเท้าท่านโตเต็มผ้าพอดี แล้วผ้าขนหนูผืนนั้นหลังจากที่ได้มา ถ้าเอาพับบูชาไว้บนหิ้งก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเอาคลี่ออกมาวางไว้สักพัก รอยเท้าของท่านจะปรากฏขึ้นมา เหมือนกับตอนที่เหยียบไว้ใหม่ๆไม่ผิดเลย หลังจากนั้นพระองค์นั้นท่านก็บอกให้รวบรวมปัจจัยที่โยมถวาย ให้เอามาถวายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำถามว่าใครให้เอามาถวาย บอกท่านว่าหลวงปู่ที่อยู่ริมน้ำนู่นครับ ท่านถามว่านั่งอยู่ตรงไหนก็อธิบายให้ท่านฟัง ท่านก็บอกว่าถ้าองค์นั้นข้ารับรอง แต่องค์อื่นข้าไม่รับรองนะ สรุปว่าพระหนุ่มองค์ที่หลวงพ่อเล็กปูผ้าขนหนูให้เหยียบนั่นก็คือพระองค์ที่10หรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนั่นเอง ท่านมาสงเคราะห์ญาติโยมให้ได้ทำบุญกัน มาในลักษณะของพระหนุ่มธรรมดาธรรมดา ธรรมดาจนหลวงพ่อเล็กไม่นึกเอะใจเอาเลย เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริง แอดมินไม่อาจจะยืนยันได้ เพียงแต่ได้นำมาจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อเล็ก สุธัมมปัญโญ แห่งวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้น ปัจจุบันนี้หลวงพ่อเล็ก สุธัมมปัญโญ ท่านก็ยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ ใครมีโอกาสก็ไปกราบนมัสการท่านได้นะครับ ขอบคุณที่เสียสละเวลาในการรับชมรับฟัง ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม ขอความสุขความสงบร่มเย็นจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลาไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ